สวัสดีครับ พามาชมโรงเลี้ยงวัว ที่มหาลัยเกษตร เนี่ยวัวที่เขาเลี้ยงไว้ ให้นักศึกษาเลี้ยง ภาคการเกษตรเลี้ยงวัว นี่คือโรงเลี้ยงวัวที่เขาเลี้ยงไว้ นักศึกษาเลี้ยง ที่มอเกษตร การเกษตรเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัว มีนักศึกษากำลังทำความสะอาดล้างอาบน้ำให้ฟางให้ลำมันนี่นะครับ ที่มอเกษตร เลี้ยงสัตว์ก็คือวัว วัวเนื้อ ครับก็ประมาณนี้พามาชมนะครับผม